สวัสดีครับท่านคุณผู้ชมทุกท่านก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ขอให้ท่านคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับพยากรณ์อากาศวันที่ 4 มกราคม 2565 พยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอย่างปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงกับหนาวส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4-12 องศาเซลเซียส และยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-15 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรโดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรห่างออกจากชายฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วันภาคเหนือ อากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ห่างออกฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาค อากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนล่างของภาค มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างออกจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับสำหรับวันนี้ช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ